เสือเผ่นหนึ่ง ภาพยนตร์เรื่องแรกของพจน์อานนท์ในปีนี้ เสือเผ่นหนึ่งนั้นเป็นเรื่องราวของเสือโคร่งกับชีต้านำแสดงโดยแจ๊สสปุกนิก โดยสองหนุ่มที่มีเส้นทางต่างกันอย่างสุดขั้วอย่างซีต้า เป็นเด็กช่างกลจอมซ่านิสัยนักเลงชอบท้าตีท้าต่อยก้าวร้าวกับบุพการี และเขามีรอยสักรูปเสือเผ่นที่หน้าอก โดยโชคชะตาได้พาเขาให้เข้าไปสู่วงการพนันออนไลน์ จนวันหนึ่ง เขาต้องถูกทำร้ายร่างกายอย่างเจ็บสาหัส ในขณะที่เสือโคร่งเป็นคนหนุ่มใฝ่ดีธรรมะธัมโมถูกหลวงตาชุบเลี้ยงมาตั้งแต่ยังเล็ก โดยถูกรับการอบรมสั่งสอนจนเรียนจบมาเป็นครูสอนเด็กประถม โดยครูหนุ่มแสนซื่อผู้พยายามเปิดโปงกลุ่มทุนสีเทา การเป็นฮีโร่ไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้าแต่อยู่ที่การทำความดีและต้องคอยปกป้องคนดี เตรียมพบกับเด็กช่างกลทรงอย่างแบดกับเรื่องราวมิตรภาพระหว่างเพื่อนในภาพยนตร์ไทยคอมเมดี้แห่งปีต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ และหนังเรื่องนี้ยังเป็นการนำตำนานการสักยันต์มาจากวัดบางพระด้วย โดยต้นตำรับมาจากหลวงพ่อเปิ่น พจน์อานนท์มั่นใจว่าหนังเรื่องนี้จะไร้ปัญหาเรื่องความขัดแย้งแน่นอน แม้ว่าเส้นเรื่องจะประกอบด้วยความเชื่อศาสนาและความฮาเพราะทุกอย่างคิดและไตร่ตรองไว้หมดแล้ว และไม่กังวลใจเรื่องทัวร์ลงเพราะคิดว่าคงไม่มีทัวร์ไหนมาลงกับเรื่องเสือเผ่นหนึ่งอย่างแน่นอน เพราะภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและมุกตลกในเรื่องก็ถือว่าทันสมัยมากๆเห็นได้จากการแคสนักแสดงที่เลือกแต่ละคนที่มีกระแสทางโซเชียลและได้หยิบจับเหตุการณ์ตำนานโซเชียลต่างๆมาไว้ในเรื่องด้วย เช่นนิกกี้ณฉัตร ติชากันทิชา นิกคุณาทิพย์ ป่ารัตนาหมอปลาแฟมิลี่ชินชินวุฒิหลุยชวนชื่นและแพรลี่ไพรวัน เรียกได้ว่ายกขบวนขนความบันเทิงกับโคตรตัวตึงทั้ง multiverse มารวมอยู่ในเรื่องนี้ครบทุกองค์ความฮาและความฮิต ความมันแบบจัดเต็มคาราเบล ติดตามกันได้กับเสือเผ่นหนึ่ง